คิดจะซื้อรถ Honda คิดถึงคุณออมสินนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเด็ดๆ โปรโมชั่นโดนใจที่ออมสินจะจัดมาให้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณมงคลนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้คุณมงคลมาออกรถรุ่นไหนคะ
Honda HR-V ครับผม
HR-V นะคะทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถ HR-V รุ่นนี้เอ่ย
ก็พอดีที่บ้านใช้ Honda อยู่แล้วครับก็ดูอยากดูรถที่มันคันใหญ่กว่าของเก่าที่ใช้งานอยู่ก็ดูสนใจเป็น HR-V ครับที่เหมาะสมที่จะเลือกครับ
อ๋อได้ค่ะก็คือที่บ้านใช้ Honda อยู่แล้วเนาะก็เลยคันนี้ก็เลยเป็นหนึ่ง
ใช่
choice ในการตัดสินใจเป็น Honda ด้วยเลยนะคะแล้วทำไมถึงเลือกเป็นรุ่นนี้คือรุ่น
ใช่
EL เนาะทำไมถึงเลือกเป็นรุ่น EL เอ่ย
ก็ดูจากฟังก์ชันแล้วครับก็ถือว่าครบตามที่ต้องการนะครับก็เลยเลือกตัว EL ตัวเนี้ยครับ
ได้ค่ะสำหรับรุ่น EL วันนี้มีฟังก์ชันไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมเอ่ย
ก็จริงๆก็พวกฟังก์ชันความปลอดภัยอะครับ
ค่ะ
ที่มีมาให้ครับทั้งหมดเลย
อ๋อได้ค่ะก็คือเป็นโฟกัสที่เรื่องของความปลอดภัยเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่
พาชมรถของคุณมงคลหน่อยได้ไหมคะคัน EL คันนี้เนาะว่ามีการตกแต่งอะไรยังไงบ้างค่ะ
ได้ ครับผม
คันนี้เป็น EL สีเทา Model Steel นะคะ
ครับ
จะบอกว่าก่อนที่คุณมงคลจะเลือกคันนี้เนี่ยมีจองก่อนหน้านี้จะเป็นรุ่น E ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรุ่น EL
ใช่ครับ
ตอนนั้นทำไมถึงเปลี่ยนใจเอ่ย
ก็ดูจากฟังก์ชันแล้วครับก็ยอมที่จะจ่ายเพิ่มแล้วจะได้ฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อ๋อโอเคก็คือได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นแล้วก็คือตัดสินใจซื้อทีเดียวเนาะมันก็จะเป็นรายละเอียดที่ได้ไปคุ้มค่าเลยนะคะโอเคได้ค่ะเดี๋ยวดูรถของคุณมงคลนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
คุณลูกค้าจะมีความเขินเล็กน้อยนะคะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญชมนิดนึงค่ะ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นทั้งหมดที่คุณมงคลได้รับนะคะ
ครับ
อันนี้รายละเอียดโดยรวมนะคะคิ้วบันไดไฟสองเท้าวันนี้
ใช่ครับโอเคครับชอบชอบครับสีใช่ครับ
โอเคไหมคะ ชอบนะคะ โอเคทำไมถึงตัดสินใจติดตั้งพวกนี้อะคะเป็นเราเห็นมาจากที่ไหนยังไงหรือเปล่าคะ
ก็เห็นมาจากคลิปของคุณออมสินนะครับที่ว่ามีคนหนึ่งเขาติดตั้งตัวนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อได้ค่ะแปลว่าเราเจอกันในคลิปของ YouTube ใช่ไหมคะได้เลยค่ะคุณมงคลเจออมสินในคลิปของ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
YouTube แล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะโทรมาหาออมสินนะคะ
ก็ดูจากไอ้โปรโมชั่นที่คนนั้นเขาได้รับอะครับรู้สึกว่าโอเคน่าแล้วก็เลยแบบติดต่อมาน่าจะโอเคเหมือนกันนะครับ
ได้ค่ะหลังจากที่ได้โปรโมชั่นได้คุยกันในวันนั้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคครับ
ได้นะคะ
รู้สึกโอเคก็เลยตัดสินใจจองเลย
ได้ค่ะเพราะว่าคุณมงคลเนี่ยพอคุยกันไม่เท่าไหร่เนาะคุณมงคลก็เป็นโอนเงินจองเข้าบัญชีของบริษัทนะคะแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
นัดหมายทำไฟแนนซ์อ๋อในส่วนของไฟแนนซ์เป็นยังไง
ก็สะดวกรวดเร็วดีครับก็น้องก็มาติดต่อถึงที่เลยที่ทำงานเลย
อ๋อได้ค่ะคุณมงคลอยู่แถวไหนคะ
จริงๆพักอยู่แถวบางกะปิครับแต่ว่าวันนั้นไปทำงานผมจะทำงานหลายๆที่อะครับวันนั้นไปทำงานแถวเซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อค่ะ จ้ะ
น้องก็ตามมาให้ครับ
อ๋อได้ค่ะก็คือไปบริการให้ถึงสถานที่นะคะโดยที่ลูกค้าก็จะไม่ยุ่งยากก็รอฟังผลก็ไม่นานมากใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ2 วันใช่ครับ
อ๋อโอเคได้เลยค่ะเผื่อว่าคุณลูกค้าท่านไหนกำลังสนใจอยากทำไฟแนนซ์ก็สามารถที่จะดำเนินการแบบนี้การจองออนไลน์นี่น่ากลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวครับโอเคครับ
ค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจจองออนไลน์กับออมสินนะเพราะว่าบางท่านจะกังวลนิดนึง
ก็มั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าคุณออมสินมีช่อง YouTube ของตัวเองอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจแล้วดูว่ามีคน ที่แบบจองกับคุณ Aomsin เยอะอยู่แล้วไงครับ
อ๋อได้ค่ะก็เลยมั่นใจเป็นลูกค้าของ
ใช่
Aomsin ด้วยเช่นกันนะคะได้เลยค่ะแล้วในส่วนของตัวรถวันนี้ที่มารับเนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งที่ได้รับครบถ้วนไหมคะ
ใช่ครับใช่ ครบถ้วนครับ
ครบถ้วนนะคะตามที่เราสัญญากันไว้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคข้อมูลต่างๆได้รับครบถ้วนนะคะ
ครับผม
ได้คุณมงคลนำรถมา turn กับโชว์รูมด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ใช่ครับ
ได้ค่ะเป็นรถรุ่นไหนคะ
เป็น Ford Fiesta ครับผม
อ๋อโอเคแล้วทำไมถึงตัดสินใจขายกับโชว์รูมอะคะ
ก็มันสะดวกดีครับก็ง่ายง่ายต่อการทำงานพอดีว่าไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วก็เลย turn มากับโชว์รูมเลยง่ายจะได้ไม่ต้องติดต่ออะไรเยอะ
ได้ค่ะแล้วราคาเป็นยังไงบ้างคะพอได้ไหมเอ่ย
ก็อยู่ในที่ก็โอเคอยู่ครับก็คิดคาดเดาอยู่แล้วน่าจะได้ประมาณนี้
อ๋อได้ค่ะและอย่างจะได้ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเนาะเพราะขายกับโชว์รูมก็คือโชว์รูมเป็นคนการันตีข้อมูลพื้นฐานให้
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่
นะคะโอเคได้ค่ะยังไงวันนี้ขอบพระคุณคุณมงคลมากเลยนะคะเสียสละเวลามาให้ Aomsin ได้สัมภาษณ์เนาะแล้วก็ขอบพระคุณมากเลยที่เลือกใช้บริการของ
ครับผม
Aomsin นะคะ
ครับ
ยังไงขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดกำลังสนใจรถรุ่นนี้สีนี้อยู่ Aomsin ขออนุญาตพาชมรถคันนี้เต็มๆอีกครั้งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
HR-V รุ่น EL นะคะสีเทา Model Steel จะบอกว่าช่วงนี้มีลูกค้ามา ดูรายละเอียดรถสีเทา Model Steel ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าวันนี้พามา ชมนะคะรุ่นปัจจุบันเลยค่ะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยก็คือ HR-V EL นะ หลายๆท่านจะสงสัยว่า มีความใหม่อะไรบ้างนะคะถึงพามาชมนะ HR-V EL คันนี้นะคะภายนอกก็จะไม่ได้แตกต่างจากรุ่นล่าสุดมากเท่าไหร่นักนะคะ อันนี้จะเป็นโดยรวมนะ เผื่อคุณลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังสนใจ HR-V EL สีเทา Model Steel อยู่นะจะได้ลองดูแพทเทิร์นโดยรวมนะคะ จะไม่ได้โฟกัสจุดของรายละเอียดสเปคเยอะนะคะก็จะเป็นการดูข้อมูลโดยรวมของตัวรถนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะ โอเคสำหรับด้านหลังนะคะ โซนด้านบนตรงนี้นะจะเป็นพื้นฐานเดิมๆตั้งแต่ ครีบฉลามสปอยเลอร์หลัง อันนี้ถือว่าเป็นเดิมๆสปอยเลอร์หลังสวยมากนะคะเห็นไหมคะเข้ากันกับครีบฉลามเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเดิมๆนะสำหรับ HR-V ทุกรุ่นนะคะก็จะมีแบบนี้แล้วก็ไฟเบรกตรงนี้ก็สวยงามนะคะ มากับตัวสปอยเลอร์หลังสวยงามเข้ากันมากนะคะ สำหรับไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบ tube นะ ก็สวยงามเลยยิ่งเวลากลางคืนจะเห็นเด่นมากนะคะสำหรับไฟท้ายแบบ tube นะคะของรุ่น EL กับ RS ใช้ไฟท้ายเดียวกันนะคะแล้วก็จะเป็นลมควันดำแบบนี้ นะคะก็ สีกำลังดีนะคะเข้ากันกับรถทุกสีสำหรับ HR-V เลยนะคะด้านล่าง เพิ่มเติมนิดเดียวค่ะ เพราะว่า รถ HR-V สวยอยู่แล้วนะคะ เพิ่มเติมในเรื่องของการเตือนนิดหน่อยนะคะ ก็คือในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ อันนี้เพิ่มเติมส่วน ปลอกท่อ มีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากโรงงาน โอเค อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะคะว่า คันนี้นะคะ ด้านในลูกค้าได้โปรโมชั่นอะไรไว้บ้างนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะคะในช่วงนี้นะ คันนี้เช่นกันนะคะ เน้นในเรื่องของ
ส่วน
ส่วนลดนะคะ ดังนั้นก็จะมี สิ่งที่ติดไปกับตัวรถหรือว่าในส่วนของเบตเตอร์เลตก็จะไม่ได้เยอะมากนะคะ คันนี้ก็สินเพิ่มเติมให้เป็นในส่วนของผ้าคลุมรถนะจ๊ะ ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินจะมีสายลากรถสายพ่วงแบตไฟสปอตไลท์เสียบขั้วบุหรี่อยู่ด้านในนะคะ เรียบร้อยสวยงามนะคะ เก็บใส่กระเป๋าไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะ เวลาใช้งานจริงก็ยก ตัวกระเป๋านี้ออกมาได้เลยนะคะ หมอนพิงหลังนะคะ
แล้วก็จะมี
Honda แล้วก็ พวงกุญแจนะคะ เป็นซองกุญแจหนังเนาะใช้งานได้เลยนะคะสำหรับกุญแจแบบ smart key ม่านบังแดดหน้าอันนี้ทั่วไป กระบะใส่ของท้ายรถจ้ะ เรียบร้อยนะคะ ด้านล่าง standard นะ ก็จะเป็นพวกเครื่องมือประจำรถนะคะ เมื่อสักครู่เรียนแนะนำแล้วพวกแม่แรงบล็อกขันล้อหอไข่แม่แรง ตัวยางอะไหล่จะยังเป็นกระทะล้ออยู่นะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดสำหรับ HR-V คันนี้นะคะ ด้านหลังเนาะ โอเค นี่ด้านหลังเรียบร้อยนะคะ การพับเบาะไม่ต้องดูแล้วเนาะ <laughs> ดูหลายคลิปแล้วเดี๋ยวลูกค้าเบื่อนะคะสำหรับการพับเบาะนะคะ โอเค ด้านในนิดนึง อันนี้จะเป็น สีของเพดานนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงค่ะ เพิ่มแสง จะเป็นออกสี ขาวนะคะ หรือว่าบางท่านบอกเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ได้ขาวจั๊วะนะ จะเป็นแบบ สีกำลังสวยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น รายละเอียดด้านในนะ โอเค ให้ดูมุมกว้างเห็นไหมคะ อันนี้ด้านหลัง โอเค อันนี้เป็น รายละเอียดของด้านหลังสำหรับรถคันนี้นะคะ เวลาปิดเหมือนเดิมนะ ดึงตรงนี้นะจ๊ะ แล้วกดลง แล้วก็กดตรง H mark แบบนี้ ได้เลยนะคะ ท่านไหนที่ใช้รถเก๋งอยู่นะคะ แล้วมาใช้เป็น HR-V อาจจะรู้สึกว่าทำไมรายละเอียดของด้านท้ายนะคะ ต้องใช้พละกำลังเยอะก็รู้แค่เทคนิคในการปิดเท่านั้นเองใช้
โอเค
แรงออก ส่วนตัวนี้นะคะ กล้องหลัง มีมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเค อันนี้เป็นในส่วนของ ด้านหลังสำหรับ HR-V คันนี้นะคะ สีเทา Model Steel ในรุ่น EL เลยจ้า โอเค สำหรับด้านข้างก็จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ ฟิล์มที่ติดตั้งสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นฟิล์มเซรามิกเหมือนเดิมนะคะ ฟิล์มเซรามิกของสินรับประกันให้ 10 ปีนะคะ ความเข้มที่ติดตั้งในคันนี้จะอยู่ที่ 60 รอบคัน บานหน้า 60 นะคะ เดี๋ยวเข้าไปนั่ง ให้ชมนะคะว่าความเข้มจะอยู่ประมาณไหน อันนี้จะเป็นภายในก็จะเป็น two-tone นะคะ อาจจะได้ดูในหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะสำหรับโทนสีภายในก็จะเป็นอารมณ์นี้เลยเป็น two-tone ปรับแสงนิดนึงนะคะ โอเค ก็จะเป็นสีดำกับสีเบจนี้นะคะ ก็ดูสวยงามนะ มันดูไม่ทึบจนเกินไปนะคะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดด้านในจ้ะ ด้านในก็ที่เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าก็จะมี ไฟสองเท้านะคะ อันนี้คุณลูกค้าชอบแบบสปอร์ตเนาะ ก็เลยเลือกเป็นโทนสีออกน้ำเงินฟ้านะคะ คิ้วบันไดก็เป็น LED แบบนี้เลย ขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะคะ จะได้เห็นชัดเจน โอเค อันนี้คิ้วบันได LED นะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ มีทั้งหมด 4 ชิ้นเลยนะคะ ที่เป็น LED โอเค ด้านข้างกันตัว standard ของเบาะนะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนัง ตัวคุณภาพความนุ่มจะแตกต่างจากรุ่น E นะคะ รุ่น E เขาก็หนังเหมือนกัน แต่ว่าความนุ่มรุ่น EL จะมีความนุ่มของตัวผิวหนังที่ เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่า standard ก็จะเป็นหนังเจาะรู เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ โอเค อันนี้เป็นในส่วนของเบาะหนัง แล้วก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะสำหรับ เบาะคนขับนะคะเนี่ยค่ะเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ ปรับขึ้นเฉพาะด้านหน้า ปรับขึ้นทั้งหมดเลย แล้วก็ปรับเอนไปด้านหลัง เอนไปด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นไฟฟ้า 8 ทิศทางนะจ๊ะ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะคะ ที่เป็นคอนโซลหน้า เดี๋ยวดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกันนิดนึงนะคะ ขออนุญาตคุณลูกค้านะคะ พานะคะเผื่อว่าเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะ
นิดนึงนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูระบบไฟนิดนึงค่ะ โอเคเห็นไหมคะ หน้าจอก็จะดูเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค เรื่องการใช้งานเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันอีกทีนึงนะ แต่นี่เลยค่ะ เครื่องเสียงนะคะ ขอเสียงปรบมือให้เครื่องเสียงหน่อยจ้า เครื่องเสียง ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ โอเค เครื่องเสียงรุ่นนี้จะเป็น Minor Change มาล่าสุดนะคะสำหรับเครื่องเสียง เดี๋ยวมีโอกาสนะคะ จะมาโฟกัสข้อมูลเครื่องเสียงให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงมาที่เมนูนะคะ ก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างไปจากเดิมประมาณนี้นะคะ ก็หลักๆพวก USB อะไรต่างๆ ยังใช้พื้นฐานเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็จะมีฟังก์ชันละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ USB วิดีโอ มี photo phone อันนี้ในรุ่นเดิมก็มีนะคะ ในส่วนของการต่อโทรศัพท์นะจ๊ะ แล้วก็จะมี Bluetooth Audio ก็คือถ้าเกิดต่อบลูทูธอยู่แล้วก็สามารถดึงเพลงมาได้นะคะ อย่างหนึ่งเลยก็คือ connectivity นะคะ connectivity เนี่ย เราสามารถใช้ในส่วนของ Apple CarPlay ได้นะคะ หรือเป็น Android Play ก็ได้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดของตัวเครื่องเสียง ก็คือเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของ Apple CarPlay เข้ามาในรุ่นนี้ แล้วก็ความ ข้อมูลต่างๆที่เยอะขึ้นนะคะ
เขาเรียกว่า
การทำรายละเอียดต่างๆ พวก Echo นะคะ Volume อะไรต่างๆ อันนี้ก็จะมีฟังก์ชันได้เยอะขึ้น ซึ่งเดี๋ยวฟังก์ชันพวกนี้เดี๋ยวมาลง detail ให้อีกทีนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวส่งมอบลูกค้าคันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวหาเวลามาโฟกัสที่ตัวเครื่องเสียงให้อีกครั้งนะจ๊ะ โอเค ส่วนกล้องหลังอะไรต่างๆ ไม่ต้องแนะนำแล้วนะคะ เพราะว่ามีมาเรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ หน้าตาก็ อาจจะแตกต่างจากเดิมนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ายังเป็นการมองมุมมองกล้องเหมือนเดิมก็คือ 3 มุมมองนะคะ โอเค ส่วนแอร์อะไรต่างๆ ตามปกตินะ ก็จะมีในเรื่องของ แอร์ออโต้นะคะ การตกแต่งตรงกลางนี่จะเป็นแบบ piano black นะคะ ก็จะเป็น ดำเงาๆแบบนี้ที่วางแก้วน้ำก็สวยงามแบบนี้นะคะ หลายๆท่าน เปรียบเทียบกับหลายๆยี่ห้ออยู่
ฝากในส่วนของนะคะ
HR-V เป็นหนึ่งใน choice การตัดสินใจนะคะ ด้วยเช่นกันนะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ รถประเภท crossover นะคะ เป็น รถที่เป็นรถครอบครัวนะคะ นั่งกัน4คน 5 คนกำลังสบายๆเนี่ย HR-V คันนี้ไม่แพ้ใครแน่นอนนะคะ เพราะว่าออมสินเนี่ยส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าหลายท่านไม่ผิดหวังนะคะที่เลือกนะคะ
ว่า ท่านแล้ว
HR-V ในการใช้งาน โอเค ราคารถจะบอกว่าสมเหตุสมผลนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,059,000 นะคะ ส่วนเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ก็ ไม่ได้น้อยหน้านะ เดี๋ยวยังไงในเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ย คุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาถามสินได้เลยนะคะ ว่าอยากจะได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าเป็นในส่วนของส่วนลดพิเศษนะคะ ต้องการรายละเอียดอะไรยังไงนะ ยินดีมากๆค่ะ ที่ได้ให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ จะอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ เราพร้อมให้บริการอยู่แล้วค่ะ อันนี้ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนี้มีการได้พูดคุยไปในหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะ อันนี้ให้ดูโดยรวมนะคะสำหรับ Minor Change ล่าสุดของ HR-V คันนี้นะคะ ก็คือหลักๆจะโฟกัสที่ตัวเครื่องเสียงเนาะ อื่นๆยังใช้ข้อมูลเดียวกันนะคะกับรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่ารถจะเปลี่ยนแปลงไม่เยอะ รถยังขายดีอยู่นะ ยังเป็นรถที่ได้รับความนิยมเยอะอยู่นะคะ การปรับเปลี่ยนแต่ละครั้งก็คือเรียนแนะนำโดยตรงเลยที่ผ่านมาคือตามกลไกของตลาด แต่รถยังได้รับความนิยมเยอะอยู่นะคะ <laughs> อันนี้บอกเลยค่ะแล้วเพิ่มเติมนิดนึงกระจกเป็นกระจกตัดแสงนะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นกล้องหน้ารถนะคะ โอเค ต้องการรายละเอียดฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมก็แจ้งออมสินได้นะคะ ว่าอยากจะได้อะไรยังไงเพิ่มเติม
อยากให้เห็นทุกมิติ
นะคะ ของรถคันนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ช่วงขานะ เดี๋ยวฝากสำหรับหลายๆท่านที่กังวลช่วงขา กลัวเดี๋ยวนั่งไม่สบายนะ HR-V นี่ซื้อไปนั่งสบายทุกจุดแน่นอนนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ อันนี้สำหรับภายในรถนะคะที่เอามาฝากกับทุกท่านนะคะ ได้ชมกัน ภายนอกรถจะเป็นสีอะไรก็ตามสำหรับรุ่น EL นะคะ ภายในก็จะเป็นแพทเทิร์นนี้เลยนะคะ อื่นๆก็ ที่เป็นโปรโมชั่นที่แถมให้ก็ตามที่เรียนแนะนำไปนะคะ ชอบไม่ชอบรายการไหนเราปรับเปลี่ยนได้นะคะ อยากให้บริการค่ะกับคุณลูกค้าที่สนใจ HR-V นะคะ วันนี้ก็พามาชม ข้อมูลโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็รายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงในรุ่น EL สำหรับรุ่นปัจจุบันล่าสุดเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลโดยรวมทั้งหมดสำหรับรถคันนี้ค่ะ HR-V EL สวยงามเหมือนเดิมและหล่อขึ้นทุกๆวันค่ะ โอเคค่ะ ก็ยังไงคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้ออมสินนิดเดียวค่ะออมสินขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะ
กับออมสินเนาะ
กดไลค์ให้นิดนึงนะคะ แทนกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะแค่นั้นก็นะคะ
อย่าเจอรถพอละ
อยากให้ออมสินได้บริการเพิ่มเติมก็สอบถามสินมาได้เลยค่ะสินมีในส่วนของ QR code อยู่นะคะ คุณลูกค้าสามารถสแกน QR code จาก LINE ได้นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามได้เลย ต้องการให้ รีวิวอื่นๆเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะคะ ด้านล่างเลยค่ะ ยินดีรับฟังข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ที่คุณลูกค้า แนะนำเข้ามานะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะคิดถึงออมสินด้วยนะคะ